รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่อุ๊ดนะครับ วันนี้มาในฐานะที่ปรึกษาปากเกร็ด
เป็นเมื่อไหร่เนี่ย
น้องพี่เดียวน้องอยู่หมดอยู่ได้หมด
การให้ท่านไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้ผมเป็นประธานที่ปรึกษา ของสภ.ปากเกร็ดแต่ว่าเป็นที่ปรึกษากตวด้วย ครับเป็นที่ปรึกษา ครับ
ครับสิทธิศักดิ์นะฮะก็อดีตประธานกตรของสภ.ปากเกร็ดปัจจุบันก็ประธานกตรของสภ.ปลายบางครับ
บรรยากาศโอเคเลยร้านไม่ใหญ่นะ
วันหลังมาที่นี้ต้องบอก
ตรงนี้เมื่อก่อน
ที่เห็นท่านไป คุยนี่เองครับผมที่ท่านผู้การผมขอแชร์อย่างนี้ครับ เซ็นทะเบียนเนี่ยตอนที่ยังไม่ทำ ทำถนนหน้าโรงเรียนทำรถไฟฟ้าเซ็นทะเบียนเนี่ยจัดงานวิ่งที่ครู ครับ จุดไหนที่เราไปได้เนี่ยกลุ่มมโนชัยยนต์ทั้งหมดที่เป็นโรงงาน โอ อี เอ็ม ของ Honda สารเรื่องอะไร ชัดเจนว่าสปอนเซอร์ช่วงแล้วก็นวดผลแล้วก็จะมีจุดโถม โถมของงานว่าใกล้งานแล้วนะเอาหนักอีกรอบอย่าง
เยอะๆแม่งล้น
หนึ่งสองสามครับ กล้องนะครับ หนึ่งสองสาม
ครับวันนี้ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะที่สภ.ปากเกร็ด เป็นครั้งที่แปดนะที่กตล.ปากเกร็ด ทุกท่านและที่ปรึกษามาร่วม ประชุมสภากาแฟโดยอย่างไม่เป็นทางการนะแบบสบายๆสังเกตจากบรรยากาศวันนี้ เป็นบรรยากาศแบบชิลๆกตล.ทุกคนแต่งกาย ไม่อยู่ในเครื่องแบบนะฮะก็ถือว่าเป็นวันดีสภากาแฟอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านพลตำรวจตรีกิตติธเนศ ธนันทนาสินนะฮะที่ท่านให้เกียรติมาร่วม สภากาแฟกับคณะกตลของปากเกร็ด ที่อยู่ข้างๆผมนี่คือท่านประธานปากเกร็ดคนปัจจุบันนะเดี๋ยวจะให้ท่านพูดว่าวันนี้ มาแล้วบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ
วันนี้ก็ท่านผู้การได้เข้ามาที่พื้นที่ของปากเกร็ดนะครับ เป็นเกียรติแก่พวก คณะกตลและสภ.ปากเกร็ดและทีมงานที่ปรึกษาอย่างมากนะครับ เอ่อแล้วก็ได้ประโยชน์ของความเชื่อมโยง ในการที่เราจะจัดกิจกรรมวิ่งในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหา
สิงหาคม
คมนี้นะครับก็ได้ประโยชน์ในการแลกเปลี่ยนความคิดในเชิงการบริหารงานของพื้นที่เจ้าหน้าที่การแก้ปัญหาต่างๆนะครับ วันนี้ทุกคนมีความสุขและแฮปปี้มากครับ
วันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างครับท่านประธาน
เยี่ยมครับทุกคินทุกคนชิลๆแล้วก็กินดื่มพร้อมกับแสดงความเห็น
ช ลๆอืม อืมหลากหลาย
ออกมาหลากหลายได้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 ประเด็นงานเยอะมากครับ อันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้การแล้วก็ทุกท่านที่มาร่วมประชุมในวันนี้อย่างยิ่งครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับแล้วก็ครั้งหน้าเราก็จะพบกันที่สภ.บางใหญ่นะเป็นครั้งที่เก้าก็เดี๋ยวบรรยากาศเป็นเช่นไรก็จะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วพบกันนะครับ
สวัสดีครับ